โอ้ พี่น้องครับ โอ้โห นี่ โอ้โห นู่น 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 โอ้ นี่ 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 นู่นอีก โอ้ โอ้โห ดูครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พรานแอดพามาหาเห็ดอำเภอครบุรีครับ เขาลูกเก่าที่ผมเคยมานั่นแหละครับ วันนี้มากับพรานไก่ครับ เขาขึ้นไปแล้วครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 20 กันยายนครับผม 2566 ครับ ได้ข่าวว่าเขาได้ไปหลายครับ ก็เลยเอาตะกร้ามาชุดใหญ่เลยพี่น้อง นี่ของผมมานี่ <laughs> มาดูกันว่าครับ มันจะได้เต็มตะกร้าไหม เดี๋ยวรอลุ้นรอชมกันครับ นี่ครับ ดอกแรกครับผม โอ้ นู่น ดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่ โอ้ ดอกแรกครับ มาแล้ว ดูตะกร้าใส่เห็ดผมครับ โอ้โห ดอกสอง เห็ดน้ำหมาก โอ้ นี่ดอกหนึ่งอะ โอ้ ปึ๊บ ไปครับ เราขึ้นมาเป็นทีมแรกเลยครับวันนี้ เป็นรถคันแรกเลยครับ โอ้ย ทีมงานของเขาอยู่ฝั่งนู้นครับ เดินเรื่อยๆครับ จะพรานไก่ไปทางไหนแล้วดูนี่ น่าจะออกป่าไปแล้วครับ โอ้โห เข้ามาในป่านี่ก็เจอเลยครับนี่ เห็ดผึ้งขมครับผม นี่แต่ดอกใหญ่ๆครับ โอ้ย อ้วนๆอ้วนๆเลยครับ น้องครับ โอ้ นี่ครับ กำลังระดุเลยนี่ โอ้ คนก็ส่องหลายได้พี่น้อง โอ้ นั่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ พอได้เก็บอยู่ครับเนี่ย โอ้เจออีกแล้วครับนี่สองดอก มีอยู่สองดอกครับ โอ้ยสามหนึ่ง นี่กำลังขึ้นจากดินก็มีครับ ทีมงานของเราอีกหนึ่งคนครับ พรานไก่ครับผมจากช่องไก่คนหากินครับ
สวัสดีครับ โอ้นั่นเห็ดเห็นไหม
โอ้
โอ้ไม่ได้เตรียม
โอ้หมันนี่เหรอ
ไม่ได้เตรียมนี่มองเห็นพอดีครับ โอ้
<laughs> โอ้
โอ้
โอ้พรานไก่ได้หลายแล้วครับนู่น โอ้เห็นดอกนึง
โอ้หาเด่นครับเขามาส่อง
ยังว่าเนาะ นั่นพานดอกนึงอะ
โอ้เก็บอย่างเงี้ย
เย็บ
สวยงามสวยงาม
มันจะตายใหม่
เก็บมาครับ
โอ้สามเลยครับกิโลไม่สนั่นนะครับ นี่ โอ้สามเลย ไปอยู่หน้าผาอีกซะ เห็ดตะไคร้แล้วครับนี่ดอกแรกเลย ของเขาลูกนี่แหละครับ นี่โอ้ยอีกนึงครับ โอ้สองครับผมโอ้ย ได้ปนแล้วครับวันนี้โอ้ย ได้ปนเห็ดตะไคร้แล้วครับ หอมลุ่มเลย โอ้ยยังหอมครับโอ้มัน นี่อีกดอกนึงครับโอ้ย ดอกละกิโลครับผม <laughs> เดินมาโคตรไกลครับ จากทางไหนทางกลับดอกท่าน <laughs> เดินไปเดินมาครับ กลับมาคืนฝั่งเขาแล้ว เดินไปโคตรไกลแต่ก็ไม่ได้เฮ็ด ดู มาเจอตะล่อนครับ
กันแล้ว
<laughs>
มาตอนไหนล่ะ
โอ้ยมาแต่ตี 5เลย
โอ้
มีแต่เขาสอง
เนี่ย
กลับมาเจอตะล่อนไหนตะล่อนได้ไหม
มาบนเนาะ
ไอเฮ็ดอ่ะ
ฮะ
ไปเก็บได้ตรงไหนนี่
นี่เดียว
นี่มาทีหลังผมยังได้หลายกว่าผมอีกแต่ผมเดินไกลผมเดินดูหมายครับ
นี่
กลุ่มตะล่อนมาอีกแค่คนนี่5-6 คนครับ
วายนู่นแหละแม่นบัดนี่ดิ
รอยเขาสองเจนตะล่อนเลยไม่ทันเขาหรอก โอ้โหทุกคนครับ เห็ดถ่านครับผม นี่ เป็นหมูเลยครับ เปิดตัวดีๆครับ ตรงนู้นลอยครับเป็นเวิงเลย นั่นๆๆผมเดินผ่านมาแล้วเนี่ย มันยังมองไม่เห็นอีกเนี่ย พอแจ้งหูแจ้งตาครับผม ก็เห็นเรื่อยๆครับนี่ เห็นเป็นฝูงเลย เป็นหมู่เลยครับ อุ้ย โอ้ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ดินเพียบเลยครับ รอตาเขาได้ยังไงครับนี่ โอ้โห ไม่เห็ดตะไคร้ครับ ป๊าด รอดกันตาเขาได้ยังไงนี่นะ ป๊าด พี่น้องครับ ปื๊ด เห็ดดอกนี่ไหม ปื๊ด เห็ดไข่ครับ เห็ดตะไคร้ โอ้ ดอกยังใหญ่ อุ้ย หอมลุ่มเลยครับ รอดตาเขาได้ยังไงครับผม พอป่นแล้ว เห็ดตะไคร้ผมนี่ได้หลายแล้วครับ <laughs> 3-4 ดอกเลยนะ เอาละ ยังไม่ได้พอคนตะกร้าเลยครับทุกคน <laughs> อุ้ย เอามาตั้งสองตะกร้า นึกว่าจิหมาน โอ้ เอา โอ้ นี่ล่ะ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขม เอาละ เห็ดผึ้งขม โอ้ อู้ พี่น้องครับ นู่น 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 โอ้โห นี่ โอ้ โอ้ นู่น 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 พี่น้อง โอ้ นี่ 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 นู่นอีก โอ้ หมาน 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 โอ้ บาดที่ได้ครับ เดินมาที่เก่าก็ได้พี่น้อง ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บ คือแต่ว่า โอ้
ไม่ค่อยเท่าไหร่ดอกตา
คุณ
ครับ
ส่อง เอากล้องส่องมาตินี่
ถ่ายวิดีโอครับ
โอ้
ถ่ายยูทูบ
แม่เบิ่งมันเห็ด เบิ่งเห็ดนี่เกิดมันเนี่ย แม่ คือไว้พุ่นน่ะ ดอกมันออกเป็นหมู่ดีอยู่เนาะ
ครับ เห็ดผึ้งขม
ผมก็เอาแล้ว
ใช่ครับ หายาก
นี่ยังจะลาเลยแค่นี้
เดินจะลาจริงๆเลยตา
โอ้โอ้ย ขึ้นงามกว่าแท้เนี่ยเออแน่
เนาะ โอ้ พี่น้องครับ โอ้ เปล่งๆเลย
ไม่ได้ก็มาพ้อหม่องมันคักเลย
เคยมาเอาหม่องนี้ครับ
เออ เคยมาเอา
ครับ
บ้านอยู่แถวนี้ติ เคยฮู้หม่องมัน จำหม่องมันได้
บ่ได้อยู่นี่ครับตา อยู่หนองบุญนาคครับ
โอ้ หนองบุญนาค
ครับ พี่น้องครับ โอ้
เบิ่งเพิ่นพ้อเห็ดเผิ้งถ่ายวิดีโอนี่แหละ เบิ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยเนี่ย อันแต่ว่ามันบ่ทันบานไว้ดอกจีๆ มัน ได้หม้อแกงหนึ่งเลยว่าไอ้บ่อนเดียวนี่
ขายังใหญ่นะตา
ขาใหญ่กว่าดอก
โอ้ น้องครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ ทีเดียวครับผมพอแกง
เข้าท่า เข้าท่า
โอ้ย ผมไม่ค่อยได้ครับตา ไอ้คนอื่นน่ะได้กว่านี้อีก เขาเดินมาเขามาทีหลังผมก็ได้อยู่ข้างล่างนู่น เห็ดถ่าน
ไอ้พวกที่เขาเคยมาเขาก็รู้จักที่มัน
ครับ เห็ดถ่าน
ตัดขาไปสิมันเกิดอีกแล้วที่นี่
ครับ
จักมื้อแล้วมันออกจังซี่บัด
เดี๋ยวมันก็งอกเรื่อยๆครับ มันมีอันน้อยอยู่ด้วยตา
นี่
ครับ
เดี๋ยวก็งอกตามหลังมันอยู่เลย
สามดอกเลยครับตรงนี้ ก่อนจะกลับรถ เอาสี่ตัวนี้ นี่ โอ้ ห้าตัวนี้ โอ้ นะครับ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ไหมนี่ ใช่ไหมนี่ เอานั่นล่ะ นี่ล่ะ หกเจ็ดตัวนี้ โอ้ มา พอจีได้เนาะ พุ่นอันนึงอ่ะ โอ้ นี่ <laughs> พอจีได้ครับ โอ้ พี่น้องครับ กำลังจะลงไปกินข้าวกับรถครับผม เมื่อเช้าเดินผ่านไปแล้วเด้ แต่มองไม่เห็นครับ เห็ดถ่านครับ นี่ เห็ดถ่านเห็ดครกครับ จะโรยไปเลย นู่นครับ อีกดอกหนึ่ง จึ๊บ โอ้ ดอกเลย เจออีกแล้วครับผม ตะกี้ได้อยู่ตรงนู้นสามดอกครับ เดินมาอีกนิดนึงมาเจออีกแล้วครับนี่ นี่ โอ้ นี่ ไม่ดูมันยกหินก้อนนี่ครับ โอ้ มันอยู่ใต้หินก็มี <laughs> นี่ครับ อยู่ใต้หินก็มี โอ้ นู่น นู่น นู่นอีก เออ นี่ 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 โอ้ ตรงนี้อีกจักดอกนี่ สามนี่ โอ้ หมานละ หมานละ หมานตอนที่กลับครับ นู่น โอ้ นู่นอีกดอกนึงอะ โอ้ นี่โรยแล้วครับ อึ๊บ โอ้ ครับ สามดอกแล้ว ลงมาถึงรถแล้วครับ มาดูทีมงานของเราว่าได้มากหรือได้น้อยกันทุกคน มาดูผลงานกันครับ โอ้โห โอ้ดูคนครับ โอ้ดูรถดู แหมตอนผมมาที่แรกยังไม่มีใครเลย ดูรถจอดอย่างหลายครับนุ่นปิกอัพตั้ง4 คัน มอไซค์อีก โอ้นี่ของผมครับโอ้ยว่าจะได้แบก2 ตะกร้าเลย <laughs> แบกตะกร้าครับบ้านคืน เอาดูทีมงานของเราครับ โอ้ ว้าดูเห็นตะไคร่ดู โอ้โหดูครับ นี่ทีมตะกร้ากันเดี๋ยวผมไปหาที่ไหนมาเนี่ย พานนี่ไปหาที่ไหนมาพาน
จักไม่รู้หลงทาง
โอ้ตายเลย ไม่ดูเห็ดตะไคร่ รวมเลยครับ นี่ ไปทางไหนกันหมดแล้วครับนี่
ไปหาคอยกินเข่าวะ
โอ้
เจ๊หน่อยจุดก่อนนะ
ไม่ดูเห็ดตะไคร่ด้วยนี่ อ๋อดูเห็ดตะไคร่ดอกนี้ครับ โอ้หอม อ๋อตัว ได้ตอนไหนเหรอครับเห็ดตะไคร่ดอกนี้
เด็กนี่ริมหาตะกะริมตุ้มนี่หากะริม
เองไป
โอ้ยเองไปจนนู่น
มาส่องเลย
ครับ
กินเขารอ
ไปเจอแต่เขาส่องครับไม่ดูเห็ดตะกร้านี่ตัว ตะกร้าใครตะกร้านี่
ตะเปียก
ป๊า
3 คน
ดของตะเปียกเลย
2 คน 3 คน 3 กับ 2 กระตา
อันนี้ของไก่ครับ
นั่นดิ
อันนี้ก็ใช่
ใช่
อันนี้ล่ะ
ของปะหมุย มากินข้าว
ป๊าดตัว
เขาหมาเองบ่หมานเจ๊
วันนี้ยังไม่หมานครับ
กินข้าวกินข้าว
แต่ก็พอได้แบกอยู่ตะกร้านะ <laughs> เอาทุกคนกินข้าวครับผม
ปะตลอดดาว
กินข้าวนำกัน ไปปะตะลอนตะลอนขึ้นไปที่หลังผมยังได้เต็มตะกร้านะแป๊บเดียวเนาะ
นี่เขารู้บอล
เดี๋ยวรู้ก่อนก็เดินเลาะไปนู่น อ่ะได้กินข้าวกินน้ำกันทุกคน
กินก่อนเขาเลย
เอาครับผมนี่กับเขาเราไก่ตุ๋นปลาซับป่นปลา ข้าวต้มขนมมีหมดครับหมูปิ้งครับผมกินข้าวนำกันครับ
นี่เลยว่ะ
ดีครับไหนไก่ขาเดินไป ขาเดินตัดตรงไป
อันนี้เนี่ยจะกินได้เนาะ
เห็นแต่ปอนเดินงอกๆอยู่ แต่เมื่อเช้าเนี่ยตอนเช้าไม่ใช่นี่ที่เห็นกัน
เห็นแล้วก็กลับตรงนั้นเลยกลับไปนู่น กลับไปนู่นกลับมานี่
กินข้าวครับพี่น้อง
คุณมีวนไปวนมาบนเดียวนี่เนี่ย
เยอะใจมันได้เลยเนาะเลยเนาะ
เขาบอกว่าเห็ดมันงอกหลายวันหรอก
แต่วันตลอดมา
วันนี้พิษขาดครับ พิษขาด พานไก่ล่อปวด
โบไอ้วันเองงอกหลายจริงๆไม่ได้มาจริง
เนี่ยเห็ดมันปูเหมือนเห็ดมันปูใหญ่เนาะ ได้นิดเดียว
ไม่ได้โลดอก ตลอดไปมาได้มีแต่ซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่งทุกวัน
ตะกร้าผมเลยจะเป็นหมัน
ได้เนาะตลอดได้นะเนาะเลยเนาะ
เดี๋ยวแบ่งให้แล้ว3 ดอก
ตลอดก็ได้หลายอีกว่าละวันปะหมุย
ก็อยู่แบก
ตลอดก็ได้หลายอีก
แล้วยังไงเรากินข้าวกินน้ำหมดทุกคนแล้วก็ไปปรึกษากันว่าจะไปยังไงต่อครับ ตกลงกันแล้วว่าจะสู่ต่อครับพานไก่ขึ้นมาก็ได้เฮ็ดตะไคร้เลย ไปสู่ต่ออีกนิดนึงตอนแรกว่าจะ ตอนแรกว่าจะไม่ไปกันเลยอ่ะสู้จังนิดนึงเห็นพานไก่มันเนอะ
ผมส่งกระทะมานี่ โอ้โห
อ๋อตัว สองดอกด้วย
ลบมันลบอยู่มันซ่อนอยู่ เอาไหม
ว้ายสุดตัวนั้นครับ โอ้ย
นี่หลักฐานครับ
อ่ะฟัน <laughs> อุ้ย
เลาะได้
อาตหนาพันไก่ครับเลย อาตหนาพันไก่เลยนี่โอ้ดอกใหญ่เลย <laughs> อาตหนาครับ
อันนี้มันไม่ใช่นะนี่นะ
บอกเลยพูดจะไม่ขาดคำเลยครับบอกอาตหนาพันไก่กันวะ
ไม่ได้นะเนี่ย คุณมาหาตาหน้าผมไม่ได้นะ
อาตหนาพันไก่ครับ
โอ้โหเย่จริง
เห็นพันไก่ได้หลายดอกเลย ขอสักทีหนึ่งเป็นอะไรไป
มันจะโคชิโม่อยู่นั่นแหละนี่ดอกนึง
อู้นล่ะ โรยเดียว
รวยก็นี่เด้
โอ้โรยครับอู้น่าเสียดายนะพานโรย
โอ้ยคนไหนดิ นี่ผัก
ชกตัดหนาพันไก่อีกแล้วนี่
เย่เย่เย่นี่ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้นี่ดอกน้อยครับนี่ เดี๋ยวเราลงมาเอาเด้อพี่น้องนี่ นี่ดอกน้อยนี่ดอกน้อยเดี๋ยวบังไว้ก่อน เดี๋ยวจะตามไปดอก เดี๋ยวจะตามไป <laughs> ไปหาเพิ่มมาอีกนิดนึงครับถึงเวลาได้กลับคืนน่ะไปพานไก่ได้อีก โอ้
เห็นได้ดอกกระบอกเรียนไปเห็นเลย แต่ก็มีคนแย่งนะมันก็ได้หลายอยู่แหล้ว
<laughs> ขึ้นไปตัดนาเลยครับเมื่อกี้นี่ <laughs> นี่ครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับเขานี่ ดูผลงานรวมมันครับ ครับผมผลงานรวมของทีมงานเราครับ พอได้กินได้อยู่กันทุกคนครับผมเต็มตะกร้าเลย เห็ดปันปูของพานไก่ครับ นี่ของผมครับ โอ้สองตะกร้าผมนี่ เกือบเต็มครับผมนี่ <laughs> สรุปว่าพานไก่นี่หลอกผมครับว่าเขาอะไรเห็ดกันอึกกระทึกว่ะ เตรียมตะกร้ามาตั้งสองลูกครับผมไม่ได้แบก ได้แบกครับ <laughs> ได้แบกอยู่ครับได้แบกกลับนี่โอ้เตรียมตะกร้ามาอึกกระทึกเลย ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเหมือน